ครับสวัสดีครับ วันนี้รักสมุนไพรก็จะพาท่านผู้ชมมารับชมสมุนไพรเถาชะเอมนะครับ หรือชะเอมเถานะครับ ชะเอมเถาก็มีด้วยกันหลายชนิดนะครับ มีชะเอมไทยชะเอมเทศชะเอมหวานชะเอมเถานะครับมีด้วยกันหลายอย่างนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชะเอมเถาที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เรากล้าชำด้วยเมล็ดนะครับ เป็นสมุนไพรที่ลดการอักเสบนะครับ แก้เจ็บคอ แก้ไอนะครับ ลดไข้นะครับ ลดการอักเสบนะครับ โดยวิธีการใช้นะครับ ก็นำไปฝนนะครับกับ หินนะครับ แล้วก็ผสมกับดีปลีนะครับนำมาฝาดคอนะครับ แก้ไอนะครับ ไอเป็นผื่นนะครับ ขึ้นในลำคอนะครับ เวลาเรา ฝนเสร็จเราก็นำไปฝาดคอก็จะช่วยลดการอักเสบนะครับ แล้วก็แก้การระคายเคืองนะครับ แก้ไอได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนไผ่ตรงนี้ก็สามารถปั้นเป็นลูกกลอนก็ได้นะครับ ปั้นเป็นยาอมก็ได้นะครับ เพื่อจะช่วยลดการอักเสบนะครับ แก้เจ็บคอ ตรงนี้ก็จะช่วย แก้โรคกระเพาะก็ได้นะครับ ผู้ใดที่กระเพาะเป็นแผลนะครับ กระเพาะอักเสบนะครับ เราก็สามารถใช้ได้นะครับ เป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นนะครับ ตัวนี้เรากล้าชำด้วยเมล็ดนะครับเนี่ยเป็นสมุนไพรประเทศเพื่อนบ้าน ใบก็จะคล้ายๆกับใบประดู่นะครับเนี่ยแต่เป็นไม้เถานะครับ ใต้ใบก็จะมีสีน้ำตาลเล็กน้อยนะครับ เนี่ย เชมหวาน เถาเขาจะหวานมากนะครับ ตัวนี้ก็สามารถนำไป แปลงเป็นพวกสมุนไพรเป็นยาอมได้นะครับไพรตรงนี้นะครับชะเอมหวาน นะครับ ถ้าใครสนใจก็ เข้ามารับชมได้นะครับ ในสวนนะครับ เนี่ย สมุนไพรชะเอมหวาน วิธีการปลูกก็ปลูกตามร่มไม้นะครับ ไม่ปลูกกลางแจ้งนะครับ ถ้าปลูกกลางแจ้งใบเขาถูกแดดก็จะใบไหม้เลยนะครับเขาชอบ เกลียว พันตามต้นไม้นะครับสมุนไพรชนิดนี้ ชะเอมหวานใบก็เนี่ยฮะใบสมบูรณ์ก็จะใหญ่มากนะครับ อันนี้เริ่มใหญ่แล้วนะครับ มีแมลงกิน ใบก็มีรสหวานนะครับเถาก็หวานนะครับ ปลูกถ้าเป็นช่วงแล้งๆเราก็ใช้น้ำหยดเอานะครับ เพราะว่าสมุนไพรทุกตัวนะครับ เวลาผ่านแล้งไปได้1 ปีเขาก็เจริญงอกงามได้นะครับ ขอให้ผ่านช่วงแล้งๆไปก่อนนะครับ ถ้าคนหมั่นก็คนขยันก็หิ้วน้ำรดเอานะครับ สมุนไพรตรงนี้ชะเอมหวาน นะครับ ที่ช่วยรักษาการอักเสบนะครับ แก้เจ็บคอแก้ไอนะครับ ลดไข้นะครับ มีฤทธิ์เย็นนะครับสมุนไพรชะเอมหวานนะครับสวัสดีครับ